<laughs> แซงยิ้มในสังคมที่จอมปลอม <laughs>
เพ้ออะไร ไปนอน หนักเลยนะมึงเนี่ย
มีเพื่อนมีฝูงมีพวกมีพ้องแล้วทำตัวอวดเบ่งแต่พอเจอคนเก่งพวกมึงก็เบ่งไม่ออก
เบรกไม่ออกก็กินยาแก้ท้องผูกสิวะ มากเอ้ยมุกไม่ตลกตายแป๊บ
สังคมแห่งการเข็นฆ่าถ้าไม่โดนแสกหน้ามันก็คิดว่าตัวเองเก่ง
อะไร
อยากจะบอกว่าขอโทษทีนะน้องพอดีลูกปืนพี่มันไม่มีตามองอ่ะ
มากเอ้ยคำคมชวนอ้วกกูตายแป๊บ
กูไม่ได้ร้ายโดยสันดานกูไม่ได้อันธพาลโดยนิสัยกูจะดีหรือว่าร้ายขึ้นอยู่กับสิ่งที่โดนกระทำ
เอ้ยใครก็ได้ฆ่ากูอีกรอบสิ
ในเส้นทางของชีวิตมันก็มีบางครั้งที่โดนฉุดรั้งแต่กูไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้
ชีวิตมึงก็โดนฉุดดึงมากเกินไปนะบางทีอ่ะ
คำพูดคำจาก็อย่าให้มันเยอะเดี๋ยวเลือดเลอะนะจะบอกให้
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
แค่รุ่นเดินทำมาขูงเจอรุ่นปู่มึงจะหนาว
มาเอ้ยคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแล้วกันกูเขินเขิน
ถึงมึงจะเก่งแค่ไหนก็เดินทีละก้าวถึงมึงจะห้าวก็กินข้าวทีละคำอยู่ดีล่ะวะ
แม่งเอ้ยมุงไปหากูระเบิดตัวแป๊บ
ถิ่นใครข้าไม่รู้ข้ามาเพื่อสู้ไม่ได้มาเพื่อถาม
เฮ้ยกูเหนื่อยเหนื่อยกับมึง
ปวดฟันให้มึงไปหาหมอแต่ถ้ามึงอยากฟันหลอก็ให้มาหากู
แต่ถ้ากูอยากฟันมึงอะ
นักเลงอะไม่ใช่คนดีแต่เขารักศักดิ์ศรีมากกว่าตัวเองเว้ย
พี่ครับแล้วถ้าผมอยากสักขาวดำอะสักสีมันแพงอะพี่
เฮ้อเราจะดูเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนพูดเว้ย
หนักแล้วไอ้เนี่ยกูว่าแม่งหนักหนักจริงเว้ย แล้วคนดูชอบมันได้ไงวะเนี่ย